สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟังรายการ Living the Future นะครับสำหรับตอนนี้ เรามาพูดเรื่องนโยบายใหม่เกี่ยวกับ อี วี หรือ Electric Vehicle นะครับ เป็นนโยบายใหม่ของประเทศ New Zealand นะครับทำเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนนะครับ โดยเขาตั้งกำหนดวันไว้อีกประมาณ สิบ กว่าปีข้างหน้าเนี่ยว่าจะ ทำการลดการใช้คาร์บอน ให้เป็น neutral หรือหรือถ้าเกิดอันที่ใช้อยู่เนี่ย ก็ไปหาตัวที่หักลบมาจน จนกลายเป็นศูนย์เพื่อไม่ให้ทั้งประเทศเนี่ย ไม่ปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ ทำให้ไอ การผลักดันรถ อี วี เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในนโยบายนี้นะครับ ผมก็เลยเชิญคุณจ๋าภรรยาของผมนะครับซึ่งเขาเป็นผู้ที่สนใจ อี วี จากตอนแรกเนี่ยผมสนใจมากกว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาสนใจมากกว่าผมซะอีกนะครับ ในการมาให้ความคิดเห็นแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันนะฮะ สำหรับผมเนี่ย เกี่ยวกับ อี วี เนี่ย ผมมานั่งนึกดีๆนะครับตัวผมเองเนี่ยสนใจ อี วี ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีคำว่า อี วี คือในความคิดผมนะในสักยี่สิบกับยี่สิบปีที่แล้วตอนนี้ผมยังวัยรุ่นกว่านี้นะฮะ ตอนนั้นผมก็นั่งรถเมล์นะครับแล้วก็ค้นพบว่ารถเมล์ปล่อยควันดำเยอะมาก แล้วกรุงเทพนะอย่างที่เรารู้ๆกันรถมันติดนะครับผมก็ นั่งจินตนาการถึงชีวิตในอนาคตนะว่า เอ๊ะถ้าเราจะมีรถสักคันหนึ่งเนี่ย มันควรจะต้องไม่ปล่อยควันดำออกมาหนึ่งนะครับ และจะให้ดีเนี่ยต้องบินได้ด้วย นะครับ เอ่อฟังดูเหมือนความฝันนะแต่ความเป็นจริงแล้วในช่วงยุคปีสองพันต้นๆเนี่ย คุณอาจจะต้องเข้าใจว่า หนังในหนังฮอลลีวูดนะครับจะเป็นหนังย้อนเวลาเจาะเวลาหาอดีตหรือว่า Back Back to the Future เนี่ยเป็นหนังยุคแปดสิบเนี่ย เขาพูดถึงการเขาพูดถึงช่วงยุคปีสองพันว่าจะมีรถบินได้นะครับ แต่ในความจริงในปัจจุบันนี้ยังจริงๆแล้วมันมีมันมีแล้วแหละแต่ว่ามันในการในทางปฏิบัติแล้วมันยัง ยังใช้พลังงานเยอะเกินไปแล้วก็ยังไม่คุ้มที่จะใช้ในวงกว้างนะครับเอาแค่ อี วี ก่อนปัจจุบันเอาแค่ อี วี ก่อน ซึ่งพอเป็นไปได้แล้วนะครับแล้วก็ คือ มันมันมีรากแบบนี้ผมเคยคิดแบบนี้มันก็เลยทำให้ พอผมรู้ได้ข่าวบริษัท Tesla เนี่ย เมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยมันเขาเริ่มปล่อยรถที่เรียกว่า Roadster นะครับเป็น Tesla รถเปิดประทุนนะครับรถคล้ายๆรถสปอร์ตเนี่ย แล้วขายสำหรับราคาค่อนข้างสูงนะสำหรับคนที่มีเงินนะฮะก็ ตกเป็นเงินไทยประมาณ สองถึงสาม ล้านประมาณสามล้านได้นะครับแต่ว่า ถ้าเข้าไทยในตอนนั้นคงจะแพงมากนะครับ เพราะว่าปัจจุบันอย่าง Tesla Model สามเนี่ย ราคาเมืองนอกเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับ พอเข้าไทยก็กลายเป็นอย่างที่เรารู้กันประมาณสามล้านกว่าเกือบสี่ล้าน ทีนี้ ผมมีโอกาสได้ขับรถไฟฟ้าครั้งแรกเมื่อ ตอนที่ไปสหรัฐอเมริกาเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็ค้นพบว่ามันไม่ใช่แค่ ความเป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียวคือมันไม่ใช่แค่มอเตอร์ติดล้อนะฮะ แต่มันเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันที่มันใช้ในการสร้างรถเนี่ยหรือว่าใช้ในการ เกื้อหนุนการขับขี่เนี่ย มันมันมันเหมือนรถที่เป็นรถของปัจจุบันและอนาคตนะเหมือนคนคุณใช้คอมพิวเตอร์ติดล้อเนี่ยครับ คือ ระบบต่างๆที่เกิดขึ้นที่ใช้ในการ ออกแบบรถเนี่ยมันช่วยเรานะครับมันช่วยให้เราขับสบายขึ้นขี่สบายขึ้นนะจากที่เราเห็นกันใน ในวิดีโอ YouTube เนี่ยหลายอันที่ว่าเขาใช้ระบบ self driving หรือว่ารถขับขี่ด้วยตัวเองเนี่ย รวมไปถึงเซ็นเซอร์การเติมเอ่อการการเติมพลังงานและเติมไฟฟ้าเนี่ย อะไรแบบนี้เนี่ยมันมันทำให้ผู้ใช้รู้สึกดีที่ได้ใช้มันคือมันเหมือนมันเป็นการปรับกระบวนทัศน์ใหม่หรือยกระดับความคิดยกระดับความคิดใหม่หมดนะครับ ซึ่ง คนที่คนที่ใช้เนี่ยก็จะติด คือจะชอบมากแล้วก็จะจะติดมันคือ จะให้กลับไปขี่ขับขี่รถที่มัน เป็นพลังงานฟอสซิลเนี่ยมันก็จะ มันก็ทำได้อยู่นะแต่มันจะรู้สึกแปลกๆนะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปว่าทำไมทำไมหลายๆคนที่ที่มาใช้รถไฟฟ้าเนี่ย เขาก็ ไม่อยากกลับไปนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ทีนี้ผมก็เชิญคุณคุณจ๋านะครับมาบอกเล่าเกี่ยวกับนโยบายใหม่ของทาง New Zealand นะครับ คุณจ๋าครับเล่าให้ฟังฟังนิดนึงว่า ไอ้นโยบาย อี วี เนี่ยมันเป็นประมาณไหน
คือมันเริ่มมาจากตัวกฎหมาย climate change มันก็เลยทำให้รัฐบาล New Zealand เขาอยากจะมี zero carbon เอ้ย zero ตัดได้
Zero carbon ไม่เป็นไร
zero carbon by สองพันห้าสิบ คือปี สองพันห้าสิบ เนี่ยคือจะไม่มี คาร์บอนเลย แล้วเขาก็เลย ทีนี้ อี วี มันเลยเป็นส่วนหนึ่งของของโปรแกรมนี้ด้วย เขาก็เลยออกตัวที่เป็น Clean Car Discount มาให้ โดยที่ว่าคนที่ซื้อรถเอ่อซื้อ อี วี ช่วง เอ่อเดือนหน้าถึงสิ้นปีเนี่ย มันจะได้ rebate ก็คือได้เงินคืนเนี่ย สูงสุดถึง แปดพันหกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ ประมาณกี่บาท
แปดพันหกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมตีไปสักเก้า เก้าคูณยี่สิบประมาณแสนแปด
แสน
เศษเศษเพราะว่ามันมันต้องบวกไปนิดหน่อยมันเกือบสองแสน
เออ ใช่ อันนี้ในในในรถ อี วี ที่ราคาไม่เกิน แปดหมื่น บาท นั่นก็หมายถึงจะเป็น maximum
แปดแปดหมื่นเอ็น
แปดหมื่นนิวซีแลนด์ดอลลาร์
แซด เอ็น แซดดอลลาร์อ่า
ก็จะเป็นรถ Tesla Model ทรี ก็จะได้ แต่ว่าต้องเป็นรุ่นต่ำสุด แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น อี วี มือสองเนี่ย ก็ได้ด้วย ก็จะได้เงินคืนประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เหมือนกันเอ่อแต่ว่า
คำว่ามือสองนี่หมายความว่าไงครับ
มือสองคือต้องเป็น มือสองจากญี่ปุ่นก็คือเป็นมือหนึ่งที่นิวซีแลนด์
มือสองจากที่อื่น
เออใช่
รถเก่าจากที่อื่น แต่ว่ามาเข้ามาครั้งแรกที่นิวซีแลนด์ถือว่าเป็นรถมือหนึ่งของนิวซีแลนด์
ใช่ ถือใช่
โอเค แต่ได้ไม่เท่ากับรถมือหนึ่งรถออกใหม่เลย
ใช่แล้วถ้าเป็น
ที่ถามนิดนึงครับ รัฐบาลเขารู้ได้ยังไง ว่าคันนี้ อ่ะคือในมุมมองของคนใช้รถเนี่ยเวลาเรามองเห็นเรารู้เนี่ยรถคันนี้มันเป็นรถเก่ารถ used car
อือฮึ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเขารู้ได้ยังไงว่าเวลารถเข้ามาในพร้อมๆกันเยอะเขารู้ได้ไงว่าอันนี้มือหนึ่งจริงๆอันนี้เป็นรถ used car จากที่อื่น
อ๋อเขาจะมีคือมันจะเพราะว่าเจปญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเหมือนอ่าซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่ของนิวซีแลนด์เขาก็จะมีเลข W I N number คือเหมือน serial number ของแต่ละคันมันจะไม่ซ้ำกันแล้วมันจะมี report แบบบอกมาหมดว่าคันนี้เป็น use มาอะไรอย่างงี้เพราะถ้ามันไม่ผ่าน W O F เนี่ย Warranty of Fitness เนี่ยมันจะเอาเข้ามาขายในนิวซีแลนด์ไม่ได้ Plug-in Hybrid เนี่ยมันจะได้ได้คืนเหมือนกันถ้าเป็นรถใหม่ก็จะได้คืน ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะได้น้อยกว่าเพราะว่ามันยังต้องใช้น้ำมันอยู่ ส่วนแต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า พอมันมี Clean Car Discount ออกมาเนี่ยทำให้ demand มันสูงสูงขึ้นมากๆ อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่เขาประกาศมา Tesla ก็มีคนสั่งไปถึง สองร้อย คันภายในแบบสัปดาห์เดียวอะไรเงี้ย
โอ้โห สัปดาห์เดียวสองร้อยคัน
อันนี้คือคือยี่ห้อเดียวยังไม่ยังไม่รวมพวก Nissan Leaf หรือว่า พวกอ่า Hyundai Ioniq เอ่อพวกนั้นก็มีคนสั่งเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยจะได้
ไอออนิก
rebate หมดเลย ทีนี้มันก็เลยมีมีเอ่อเหมือนมีช่องว่างที่ว่าถ้า ถ้าเงินเงินที่เขากักมาไว้เนี่ยมันหมดเนี่ย ไอไอช่วง rebate เนี่ยมันก็จะไม่ได้มันจะมีคนที่ถูกตัดออกอะไรเงี้ย
หมายถึงว่ารัฐบาลเนี่ย พอเขาสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาเขาให้งบประมาณลงไปแล้วเท่านี้ยอดเท่านี้
ใช่เขามีสามร้อย million ดอลลาร์
โอ้สามร้อย million ดอลลาร์แล้ว เท่ากับว่าคนที่ซื้อ Tesla Model สามแต่ทุกคนไม่ได้ซื้อโมเดลสาม คนอื่นคนอื่นที่ซื้อสมมติผมซื้อรถ
ใช่
Nissan Leaf คันละประมาณแปดหมื่นแปดแสนบาทไทยอ่ะ
อ่า
ผมผมจะได้เงินคืนเท่ากันใช่ไหมฮะ
ก็ เท่าไหร่นะ
คือคือการคืนการ rebate เงินเนี่ยมันไม่ได้คืนตามสัดส่วนของของยอดซื้อ แต่คืนตามรถใหม่เอาไปเลยเท่านี้เลย ถูกไหม
ใช่ ถ้าไม่ถึงแปดหมื่นดอลลาร์ก็จะได้ได้ตามรถ
ต่อให้ไม่ถึงแปดหมื่นดอลลาร์ก็จะได้เงินคืนเท่านี้เลยประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ สม ใช่ ใช่สมมุติว่าซื้อแค่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นรถใหม่
ผมเข้าใจแล้ว
มันก็จะได้
เพราะว่าผมเคยเห็น feedback ของคนกีวีคนหนึ่งเขาอธิบายเขาพยายามอธิบายว่า จริงๆรัฐบาลไม่ได้คืนเงินเราหรอกเขาแค่ลดภาษีให้เราเฉยๆ
เออใช่
เพราะเพราะจี เอส ที สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ความเป็นจริงคือถ้าคุณไม่ซื้อ คุณไม่ซื้อคุณไม่ได้ใช้วง ไม่ซื้อรถที่คันหนึ่งใกล้ๆแปดหมื่นดอลลาร์จากนิวซีแลนด์
อืม
คุณได้เงินคืนเท่ากันเท่ากับว่าคนที่ซื้อรถสมมติคุณซื้อ อี วี ในราคาถูกกว่ามาก เอ่อ Nissan Leaf ที่ราคาถูกกว่ามาก
อืม
เป็นรถมือหนึ่งก็ได้
อืม
คุณสัดส่วนการคืนเงินเนี่ยเท่ากันก็จะทำว่าจริงๆแล้วเขาได้เงินคืนมากกว่า จี เอส ที ซื้ออีกถูกไหมตามหลักการโอเคครับ
ใช่ใช่ แล้วไหนจะเป็นพวกเอ่อชาร์จเพราะว่ารัฐบาลนิวซีแลนด์ออก จุดแบบที่ชาร์จในทั่วประเทศเยอะมากแล้ว แล้วราคาไม่แพงบางบางจุดฟรีด้วยเออ
เท่าที่ผมจำได้เนี่ยผมผมเหยียบแผ่นดินนิวซีแลนด์ครั้งครั้งครั้งสุดท้ายที่ผมเข้ามาอยู่ยาวเนี่ย ปี สองพันสิบเก้า แล้วเราก็เห็นที่ชาร์จเพิ่มขึ้นอย่าง
อืม ใช่เยอะขึ้นมากๆอืม
significantly คือมีอย่างมีนัยสำคัญ ใช่ไหมครับตอนแรก แรกๆเนี่ยจุดชาร์จเนี่ยยังคนยังว่างอยู่ยังมีคนชาร์จบ้างไม่ว่างชาร์จบ้าง รถที่ใช้ไปเยอะๆหน่อยก็จะเป็น Nissan Leaf เพราะว่ามันถูก
อื ม
Nissan Leaf มือสองนะจากญี่ปุ่น
แล้วรถมันต้องชาร์จบ่อย
ชาร์จบ่อยเพราะว่ามันได้ maximum กี่กิโลนะคุณจ๋า
น่าถ้าเป็นรุ่นถ้าเป็นรุ่นรถมือสองประมาณรุ่นไม่เกินปีสองพันสิบหกมันจะได้แค่ร้อยร้อยโลร้อยยี่สิบโล
โอ้ my
แม็กซิมัม
คำว่าร้อยโลเนี่ยหมายความว่า คือเพอเพอพอดีนิวซีแลนด์ไม่เหมือนกรุงเทพนะฮะ เมืองนิวซีแลนด์เนี่ยคุณสามารถไปไหนไม่เกินสิบนาทีสิบห้านาทีโดยส่วนใหญ่แล้วนะ
อืม
ถ้าคุณไม่ได้อยู่นอกเมืองไกลๆนะหมายความว่า รถร้อยกิโลเนี่ยถ้าคุณขับรถไปทำงานเนี่ยบางคนอาจจะได้สามวันถูกไหม
อ๋อใช่
ไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตแวะรับลูกที่โรงเรียนได้สามวันได้แล้วก็ชาร์จ
แล้วก็ต้องชาร์จ
หรือไม่บางคนไม่ซีเรียสก็เสียบปลั๊กชาร์จที่บ้านตอนกลางคืนไป
ใช่ มันชาร์จได้สองแบบชาร์จแบบปลั๊กไฟที่บ้านแบบปลั๊กสามตาปกติก็ได้หรือว่าถ้าติดตั้งพวกตัว charger ก็ได้มันจะเร็วขึ้น ตามกิโลวัตต์อ่ะอืม
ไอผมพูดถึงคนทั่วไปก่อนใช้ปลั๊กอยู่บ้านเนี่ยมันชาร์จอย่าง Nissan Leaf ไม่ชาร์จตั้งข้ามคืนเลยใช่ไหมครับ
ใช่หกชั่วโมงขึ้นไปแบบเกินหกชั่วโมง
โอ้โห เท่ากับว่าคนที่มีปลั๊กที่บ้านเนี่ยการชาร์จ Tesla เนี่ยจะไม่ค่อย practical เท่าไหร่เพราะว่า Tesla แบตเตอรี่มันเยอะกว่า
ใช่ส่วนมากเขาจะติดตั้งกันไอตัว wall charger ราคาก็แปดร้อยกว่าดอล
แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสองหมื่นบาทนะอันนี้ไม่รวมค่าติดตั้งอันนี้เป็นค่าของ
อืม ใช่แต่สุดท้ายเราซื้อซื้อต่อให้ไม่ว่าซื้อรถอะไรก็ตามที่นิวซีแลนด์อะมันถูกกว่าที่เมืองไทย อยู่แล้วด้วย
อันนี้เห็นด้วย
อืม
คือต่อให้คุณมีเงินแค่พันสองพันก็คือ พูดง่ายๆเงินจำนวนนี้อยู่เมืองไทยคุณซื้อได้แค่ iPhone นะฮะ แต่อยู่ที่นี่คุณซื้อรถมือสองได้นะแต่สภาพเนี่ยก็คุณก็ดูเอาเพราะว่า เอ่อมันมีมันมันต้องดูมันต้องคัดเลือกเอานะว่ายังไงแต่ว่าข้อดีของที่นี่คือมันสามารถตรวจประวัติรถได้หมด
อืม อืม อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ที่มีเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือเขารัฐบาลเพิ่ม tax กับรถ ยู ที อี
ยู ที อี แปลว่าอะไรครับ ยู ที อี
Utilities
Vehicle something like that ใช่ไหมแปลว่ารถรถรถกระบะโอเค
รถกระบะ รถกระบะ จำไม่ได้ชื่อเต็มๆมันก็คือเขาเพิ่มเพิ่ม tax แล้วก็ เหมือนคือเขาพยายามจะลดลดพวกรถที่ต้องใช้น้ำมันหรือว่าเครื่องดีเซลใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันแต่มันก็จะมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยก็จะเป็นพวก farmer ที่เขารู้สึกว่ารถพวกนี้มัน มันใช้งานได้ไม่ได้แบบ
คือรถ farmer รู้สึกว่า
รถ E
อี วี ใช้งานไม่ได้
อี ใช้งานไม่ได้ใช่
อ๋อโอเค
เออ
แล้ว ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยที่นิวซีแลนด์เองเนี่ยแม้แต่รถบัสเองอะรถเมล์ขนาดใหญ่เนี่ย
อืม
ก็มี อี วี แล้วตั้งแต่สองสามปีที่แล้ว
ใช่ไม่ใช่แค่รถบัสจริงๆอ่ะมีรถกระบะที่เป็น อี วี เข้ามาแล้วแต่เหมือนว่ามันจะมีมันเหมือนเราคุยกันเรื่องศาสนาอะคือคนที่เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเออก็จะไม่เชื่อมันเลยก็จะต่อต้านตามโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ก็จะไม่เชื่อมัน มันมันคล้ายๆกับว่า เขาเขาเกิดมากับโลกรถที่เป็นเครื่องยนต์เผาไหม้ ไอซ์ เนี่ย I ไอ ซี อี เนี่ยมาจาก
เออ
Com- combustive เอ่อ อะไรนะ engine นะ combustive engine เนี่ย เขาจะรู้สึกว่ามัน มันเป็นโลกทัศน์ของเขาใช่ไหมที่แบบ
ใช่
โตมากับสิ่งนี้แล้วมัน work it work all the time
อืม
ทีนี้อ่ะพอนโยบายอย่างนี้ออกมันมันมันเหมือนเลือกปฏิบัติชัดๆเลยนะครับ คือคือ prefer อี วี แล้วก็ไปเก็บ tax รถรถ ไอ ซี อี
ใช่
ทีนี้เนี่ยคนกีวีเขามี feedback ว่าไงบ้าง
ก็มีทั้งคนชอบและคนด่าเหมือนทุกแตกออกเป็นสองสองเสียงเลยคือว่า คนที่เขาคิดจะซื้อรถ อี วี อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเพราะเพราะมีปัญหาเรื่องราคามันทำให้เขาตัดสินใจมาซื้อ โถมกันมาซื้อเยอะๆเลยพร้อมกันอะไรเงี้ยทำให้มันอ่า supply มันไม่พอ ก็คือต้องรอรถกันแบบสี่เดือนขึ้นไปอ่ะ
โอ้โห
แต่ แต่ทีนี้คนที่เขาไม่ชอบเลยเนี่ยเขาก็พยายาม เอ่อประท้วงรัฐบาลด้วยการแบบใช้แล้วมันมีพรรคการเมืองคือพรรค National เนี่ยเขาก็ ออกแคมเปญมาต่อต้านอันเนี้ยว่าให้เลิกทำอะไรเงี้ย
National นี้เป็นฝ่ายค้านถูกไหมทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นฝ่ายค้าน
ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านเมื่อก่อนเราเคยเป็นรัฐบาล
อ๋อโอเค ออกมาต่อต้านเลยเพราะใช้ถือโอกาสซื้อฐานคนที่ไม่ชอบ
แต่มัน ใช่
อีวี
ใช่
แต่คำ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 ถามผมคือว่าถ้าคุณไม่เอา อี วี แล้วคุณมองอนาคตยังไง
อืมเพราะ
คือถ้าคุณไม่คิดว่า E เพราะว่ายุโรป คือ นโยบายนิวซีแลนด์รัฐบาลสุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่ประเทศแรกที่ทำ
อืม
ผมเห็น ยู เค ทำมาก่อน
อืมฮ่องกง
ฮ่องกง เกาหลีใต้ ทำมาหมดแล้ว
นอร์เวย์
นอร์เวย์นอร์เวย์นี่หนักนะนอร์เวย์นี่มี adoptive rate คือการที่คนเอามาใช้นี่เยอะมาก
แล้วปีสองพันสามสิบอังกฤษก็จะแบนรถเอ่อรถไอซ์หมดแล้ว
อ๋อ ถ้าพูดถึงการแบนรถไอเนี่ยนิวซีแลนด์ก็มี
เออ
มีไหม ขีดเส้นสุดท้ายเมื่อไหร่
ยังนะยังไม่มีกำหนดเพราะว่าเพราะยังไงก็แล้วแต่รถรถมือสองที่นี่ยังเป็นเหมือนแบบ
คือ
เป็นตลาดหลักอ่ะคือคนที่นี่เขานิยมใช้รถมือสองคือเด็กอายุสิบเจ็ดสิบแปดก็ขับรถ
เขาเขาไม่ได้พูดถึงว่าเขามีขีดเส้นสองพันสามสิบ
เออ
สองพันสี่สิบที่เขาจะเลิก
ไม่ยังไม่มีมีแค่ไอตัวอ่า zero carbon ที่ บอกว่าจะเป็นปีในปีสองพันห้าสิบ
zero carbon โอเคครับ
อืม แต่ยังไม่มีบอกว่า อี วี ต้องจบต้องมาที่เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเท่าเท่ากับว่าในโลกใบนี้มีหลาย ๆ ประเทศที่เขา progressive เขาไปไกลแล้วเขาเขามองอี
ใช่
วี เป็นตัวหลักแล้วแล้วเออ
เพราะว่ากลุ่มกลุ่มคน อี วี ที่นิวซีแลนด์ก็จะรู้สึกว่านโยบายเนี้ยมาช้ามากถือว่าล้าหลัง
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ชอบโอ้โห
ไม่เอาเลยเออ มันก็จะมีสองแบบ
มันน่าสนใจตรงนี้นะครับว่าโลกที่มีคนคิดสองแบบแต่ความเป็นจริงแล้วไม่หรอกมนุษย์เราเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วไอ้คนที่ไม่เอาเนี่ยก็ตายกันหมดแล้ว <laughs> ก็กลายเป็นคนรุ่นเจน
ใช่ส่วนมากจะเป็นคนรุ่นเก่า
เจนใหม่แทนที่เขาจะเขาจะเลือกเองว่าเขาจะเอาอะไร
อืม ใช่
นะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณจ๋ามากนะครับที่มาเล่าให้ฟัง ในรายการผมตั้งใจให้มันสั้นนะแต่ว่าก็ยืดไปหน่อยนึงนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับตอนอื่นผมกะว่าจะทำ จะเอาคอนเทนต์มามาแชร์กันบ่อยๆขอบคุณที่รับฟังสวัสดีครับ